สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่ที่บ้านหนองยาวนะครับตำบลโพนงามอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลครับกลับมา อยู่ที่สวนอินทผลัมธัญชนกนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปสอบถามนะครับ แกปลูกกี่ไร่ ปลูกกี่ปีแล้วมีพันธุ์อะไรบ้างนะครับแล้วก็ไปสอบถามข้อมูลนิดๆหน่อยๆนะครับพอเป็นความรู้นะครับผมโอเคครับไปเบิ่งนะครับผมไป พี่แกอยู่ข้างในนะครับสวนค่อนข้างที่จะ ใหญ่พอสมควรนะครับผม เห็นนะ แปลนดีไหมสวนเรา เดี๋ยวผมพาไปงานไปหาเรานะครับเนาะ พี่น้อง นี่จะเจ้าของสวนนะครับสวัสดีเป็นทางการครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับ ชื่อพี่อะไรนะครับ
พี่เอธนกรครับผม
ธนกร
ครับ
พี่ปลูกมานานเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุต้นก็จะมีชุดแรกก็คือประมาณ3แถวนี้อายุประมาณ4ปีครับ4ปียังไม่ถึงเต็มไม่เต็มดี
อ๋อ
แล้วก็มี อีก2แถว ก็3ปีปลายๆ ครับ
พื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับพี่
4ไร่ครับผม
4 ไร่เหรอแต่รู้สึกว่าโอ้ใหญ่มากเลยนะ
ครับ ก็ไร่หนึ่งก็ตกละ25ต้นครับผม
ไร่ละ25นะ
ครับผม ระยะห่างก็อยู่ที่7 คูณ 8
โอ้โห พันธุ์อะไรครับทั้งนี้ส่วนใหญ่
เป็นสายพันธุ์บาฮีเนื้อเยื่อครับเนื้อเยื่อแท้
เนื้อเยื่อแท้
ครับผม
ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ทั้งสวนเลยครับ
โอ้โห
ครับจำนวน100ต้น
100 ต้นใช่ไหม
ครับ100ต้นจะได้อยู่
โอ้โห
4ไร่พอดี
สุดยอดเลย
ครับผม
แล้วไอ้ข้อดีของเนื้อเยื่อนี่มันมีข้อดียังไงพี่อยากรู้จริงๆนะ
ข้อดีก็คือว่าเขาให้ผลผลิต 100% คือให้ผลผลิตที่เป็นหน่วยเป็นผลเนี่ยคือ 100% คือจะมีรสชาติดั้งเดิมของเขาก็คือความหวาน
ครับ
ซึ่งโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยก็คือจะมีติดฝาดอยู่แล้วโดยสายพันธุ์
ครับครับ
ของเขาเอง
ใช่ครับ
อินทผลัมทุกสายพันธุ์นะฮะขอย้ำคำว่าทุกสายพันธุ์เขาจะมี ความฝาดโดยธรรมชาติ
ใช่ครับ
ครับจากตัวยาของเขาก็คือสารเทนนินที่อยู่ในเคลือบบริเวณผลของเขา
อ๋อ
ซึ่งสารเทนนินเนี่ยคือมันมีประโยชน์
ครับ
กับสรรพคุณทาง เขาเรียกว่าสรรพคุณทางตัวยาฮะสำหรับเอาแค่บ้านๆนะพูดภาษาบ้านๆก็คือว่าคนเฒ่าคนแก่ที่ว่าเป็นโรคความดันเบาหวานอะไรน้ำตาลตกอะไรพวกนี้สามารถทานได้ด้วยครับ
ครับ ครับผม
สามารถทานให้เป็นยาได้ด้วยครับ
ครับ
กับซึ่งตัวนี้ก็คือ เป็นผลไม้เพื่อสุขภาพโดยตรง
อ๋อ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ระยะเวลาที่ปลูกออกผลจริงๆมันกี่ปีกันแน่นะครับ
โดยเฉลี่ยแล้วถ้าปลูกจากแคปซูลนะฮะแคปซูลก็คือต้นเล็กๆเลยมาจากกระบอกจากแลบ พอเรามาปลูกเนี่ยก็คือนับจำนวน ไปได้เลยครับคือ3 ปี
3 ปีนะ
ครับผม
อ๋อแล้วบางสวนเอาพูดจริงนะผมไปดูบางสวนเขาปีนิดๆก็มีผลแล้วนี่คือยังไงงงมากเลยนะ
อันนี้คือน่าจะ ปลูกโดยการใช้หน่อครับ
อ๋อ
ซื้อหน่อมาปลูกครับผมหน่อที่มี
ใช้หนอนะ
เขาเรียกว่าต้นหน่อที่สมบูรณ์
อ๋อ
หน่อมีอายุประมาณ ปีกว่าๆอย่างของผมนี่ก็คือมีหน่อที่อายุปีหนึ่งเนี่ยก็คือเขายังออกจันทร์ให้เห็นด้วยฮะ
อ๋อ
ครับผมถ้าเกิดว่า ตอน ชำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ พร้อมที่จะเอาไปปลูกนี่คือว่า เอาไปปลูกปุ๊บดูแลดีๆก็คือเขาจะให้ผลผลิตภายใน1 ปี
อ๋อครับ
ครับผมประมาณนี้ฮะ
ครับ แล้วอินทผลัมนี่คือปีหนึ่งให้ผลผลิต ปีละครั้งใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
อ๋อ
ครับ
พันธุ์บาฮีเนาะ
พันบาฮีครับครับ
บาฮีให้ปีละครั้ง
ครับผม
อันนี้คือให้ผลผลิตมาแล้วกี่ปีครับเนี่ยหรือว่าเป็นครั้ง
ปีที่แล้ว
ปีแล้ว
ชุดแรกก็จะมีออก100 จันทร์ปีนี้เป็นปีที่สองออก300 จันทร์ครับผม
โอ้โห
ครับผมก็คือยังถือว่าน้อยเพราะว่าดูแลยังไม่ทั่วถึงดูแลยังไม่ดีพอ
โอ้โหแล้วยังน้อยเลยเนี่ย โอ้โห
ครับผมจริงๆแล้วต้นหนึ่งก็คือปีนี้ขั้นต่ำจริงๆแล้วถ้ามาตรฐานต้องมี500 จันทร์ แต่เนื่องจากเราเกษตรกรตัวเล็กๆมาการดูแลการบำรุงมันยังไม่เต็มที่
อ๋อ
ครับปุ๋ยก็แพงอะไรก็แพงก็เลยต้องแบบทำเท่าที่ทำได้ครับผมประมาณนี้ฮะ
อ๋อ ที่ผมเห็นมาทำไมบางสวนมันมีร่องน้ำตรงกลางนะครับเอาตรงๆนะคือเห็นมาสองสามสวนแล้วนะแล้ว
เป็นความ นิยมส่วนคนบุคคล
เหรอ
คือดั้งเดิม เขาคิดว่าการทำร่องน้ำเนี่ย มันจะช่วยให้เขาดูดน้ำได้เร็วอีกทางหนึ่ง
อ๋อ พอครับครับที่ดูมาคือผมไปดูมาทุกสวนมันจะมีร่องน้ำตรงกลางจริงๆนะ
ครับผม ครับ จริง ที่สาเหตุเนี่ยคือเป็น จริงๆแล้วก็คือเป็นข้อผิดพลาดจาก ความคิดของเขาเองทุกสวนจะมีข้อผิดพลาดของเราเองก็มี
อ๋อ ครับครับ
แต่ทีนี้ก็มีพี่คือได้ตรงนี้คือได้ความรู้มาจากพี่สวนหนึ่งที่อยู่บุรีรัมย์เหมือนกัน
อ๋อครับ
ก็แกก็ทำร่องนี่แหละอยู่ตรงกลาง
ครับ
พอทำร่องอยู่ตรงกลางเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บการบริหารจัดการในการเข้าสวนมันยากก็ต้องถมเสียเงินถมอีกฮะนี่ครับเป็นประเด็นครับ
อ๋อ ใช่ใช่ โอ้ แล้วผมนึกว่ามีอะไร
ไม่ใช่เป็นหลักสูตรอะไรฮะคือลด
<laughs> ไม่ใช่หลักสูตรนะ
เพิ่มการกักเก็บน้ำโดยใช้ความคิดส่วนตัวเป็นหลัก
อ๋อ
ประมาณนี้ฮะ
นึกว่าเป็นหลักสูตร
คิดว่าครับครับผม
เพราะว่าเห็นมามันทุกส่วนนะไม่ใช่อะไรหรอกมีที่นี่ก็เลยถามนะครับสงสัยนะครับ
ครับ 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 ครับก็คือมีไหมถ้ามีสลับ
อืม
ถ้าเกิดว่า คู่หนึ่ง มีอยู่ล็อกหนึ่งล็อกนั้นอ่ะถ้าเราไม่ใช้งาน ก็สามารถทำร่องน้ำได้แต่ถ้าเกิดว่าทำร่องน้ำคล้ายๆสวนผักคล้ายๆสวนมะพร้าวที่บ้านแพ้วอย่างเงี้ย
อืม
การทำงานของอินทผลัมคือมันจะยากในอนาคต
อ๋อครับครับ
เพราะว่าต้นมันสูงขึ้นเราต้องใช้อุปกรณ์ สารพัดอุปกรณ์ที่เราจะคิดค้นขึ้นมาได้
อืม
เพื่อที่ว่าจะ ทำงานได้สะดวก และทีนี้ถ้าเกิดว่ามีร่องน้ำอยู่ตรงกลางก็คือมันจะเป็นปัญหาทันทีฮะ
ครับครับ อ๋อ
ครับผมประมาณนี้
เอาตรงนะ ไม่ใช่อยากจะชมนะคือ
ครับ
ถ้า สวนอินทผลัมที่ผมไปดูมาถ้าได้ดูตรงนี้อย่าว่าผมชมนะครับ คือ สวนนี้ทำไมลูกมันใหญ่จริงๆ
จริงๆแล้ว
<laughs> เอาตรงอะ
ผมขอขัดนะฮะขอขัดเลยฮะก็คือ ไซส์อย่างเงี้ยฮะถือว่าเล็ก
โอ้โห
สำหรับผมโดยทั่วไปแล้วหลายๆพี่ๆที่มีประสบการณ์หลายๆสวนครับพี่ๆที่มีประสบการณ์หลายๆสวนนี่ก็คือไซส์นี้จะเป็นแค่เกรด
เอาพา ผมไปดูหน่อย มันใหญ่จังวะ
B ฮะครับผม
อ่ะนี่นะเกรดบี
นี่ครับเกรด B ครับผมลองดูฮะดูไซส์ของลูกฮะ
โอ
นี่ก็คือเกรด B ครั้บมันจะต้องใหญ่กว่านี้
เลยพี่
ครับนี่อย่างนี้ก็คืองอมนะงอมมันจะอร่อยมาก
โอ้
ครับ นี่คือเกรด B นะฮะ ถ้าเอาส่งเข้ากลุ่มก็คือก็จะตีราคาเป็นเกรด
มันใหญ่มากนะครับ
B
เหรอ
ครับ
โอ้คือ ที่ผมไปดูมามันลูกเล็กนะครับเอาตรงนะ
ลูกเล็ก มันมีหลายสาเหตุครับ อย่างนี้ก็คือลูกเล็กในจันเนี่ยในช่อเนี่ยฮะเนี่ยเขาก็จะมีลูกเล็กของเขา
อ๋อครับ
นะก็จะมีนี่ ก็มีคนถามเท่านิ้วโป้งไหมเท่านิ้วโป้งไหมเล็กเท่านิ้วโป้งไหม
เล็กเลยไหมนะ
ตรงนี้คือจริงๆแล้วคือเกรด C ครับผม
โอ
เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยก็คือในจันเนี่ยคือขนาดเราคัดแล้วแต่ด้วยความสมบูรณ์ของต้นมั่งอะไรมั่งเขาใหญ่ได้แค่นี้นี่ผมคัดใหญ่มากเลยคัดห่างมาก
้ ครับครับ
แต่ลูกไม่ใหญ่มันอยู่ที่ ความสามารถของต้น
โอ้
ความสมบูรณ์ของต้นครับ
ยอดเลยครับ
ครับ
ใหญ่มากอะ
ถ้าใหญ่เดี๋ยวต้องแต่จริงๆแล้วตัดออก
สวน สวนอื่นถ้ามาดูที่ผมไปถ่ายอย่าเพิ่งว่าเฮ้ยมึงอวยจังวะไม่ใช่นะครับเอาจริงๆนะมันใหญ่จริงๆนะพี่
ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ยังไม่ใหญ่ครับ
ไม่ อยากให้สวนอื่นที่เขาเห็นดูเขาดูว่ามันที่ผมไปถ่ายมันใหญ่กว่าจริงมันใหญ่กว่าจริง
ครับ มันมีหลายสาเหตุครับ
ไม่ได้ว่า
ผมอยากจะอธิบายนิดนึงก็คือว่า
โอ้
ลูกที่เล็กหนึ่งเกิดจากความเสียดายของการคัด ผล
แน่เขาพูดอยู่เขาพูดว่าเขาจะได้
ครับ ครับผมจะทำใจไม่ได้
<laughs> ใช่เขาจะตัดทิ้งจะได้เขาบอก
พ อหลังจากที่เราผสมเกสร เสร็จปุ๊บ หน่วยที่เขาติดกับก้านมา มันจะออกถี่เหมือนพริกไทย
ครับ
แล้ว เราต้องมาคัดออกให้มันมีความห่างเพื่อที่ว่าให้ลูกมันมีโอกาสขยายตัว
อ๋อ ใช่ใช่
พอขยายปั๊บ ลูกมันก็จะใหญ่ขึ้น พื้นเขามีพื้นที่
ครับครับ
เนื้อก็จะเยอะ
อืม
เม็ดจะน้อย เขาเรียกว่า ผลมันก็จะใหญ่
ครับ
ครับแต่ว่าถ้าลูกเล็ก มันมีปัญหาตรงที่ว่า เนื้อจะบางเม็ดจะใหญ่รสชาติจะ ไม่ถึงที่สุดครับมันจะออกจืดๆหน่อย
อ๋อ ไอ้คือนี่คือ เนื้อเยื่อนี่คือรสชาติที่แท้จริงใช่ไหมครับ
เนื้อเยื่อนี่ก็คือถ้า ทุกสวนตัดใน เขาเรียกว่าระยะเวลาที่แก่ ตามเวลาของเขา
ครับ
มันจะได้รสชาติที่เข้มข้นจะหวานสูงเลยครับ
อ๋อครับครับ โอ้
ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัดในระยะแต่ส่วนใหญ่ถ้าลูกค้ากินเป็นอ่ะเขาถ้าลูกค้ากินเป็นจริงๆเขาจะไม่ตัดสุก
ผม ลูกใหญ่มากเลย
เขาจะตัดประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
อ๋อประมาณนี้นะ
ครับประมาณนี้
อ๋อ
อันนี้คือยังขายไม่ได้นะลูกค้ามาดูตั้ง เมื่อวานลูกค้ามาดูบ่อยขายไม่ได้เพราะว่ามันยังมีติดเขียวรสชาติข้างบนน่ะมันได้แต่ว่าข้างล่างมันยังไม่ได้
ครับครับ อ๋อครับครับ
ครับมันจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าลูกค้าที่กินเป็นเขาบอกว่ารับได้
ครับ
รับได้คือตัดครับ
อ๋อ
เพราะว่าเขาเคยกินเขาจะรู้สรรพคุณทางตัวยาครับผม
ครับครับ เดี๋ยวพาผมเดินดู
ไปเลยครับไปเลยครับ
พวกจันใหญ่ๆบ้างจะเห็น
ใหญ่ ถือว่าออกไปแทบจะหมดนะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวไปดู
ก็น่าจะใช่แหละเพราะว่า
ครับ
มันน่าจะเป็นช่วงที่
เนี่ย
เบาบางแล้วแหละ
อันนี้ก็จะใหญ่ใหญ่กว่าเก่านิดนึงแล้วนี่ก็ยังถือว่าเป็นเกรด B ในสำหรับผมครับยังเกรด
เดี๋ยวครับ
B ครับตัวนี้ ครับเนี่ยยังเกรด B อยู่ เนี่ย
ไหนนี่ครับ
ครับเกรด B อยู่
นี่คือเกรดบีใช่ไหม
ครับ
แล้วเกรดเอ็มอยู่ประมาณเนี่ย
เกรดมันก็มี A B
<laughs> มันอยู่ในพวงเดียวกันใช่ไหม
ครับอยู่ในพวงแต่ว่า มันต้องใหญ่กว่านี้เดี๋ยวลูกใหญ่ๆมันไม่สวยแล้วตอนนี้ถ้าต้นเล็กก็คือจะเล็กเหมือนกัน เนี่ยฮะ
อ๋อ
นี่คือยังไม่ได้
อันนี้คือเขียวเลยนะเนี่ย
ก็ยังเขียวอยู่ฮะยังเขียวอันนี้ก็คือ อีกประมาณนับไปเลยครับอีก ผสมวันที่26
น้ำหนักสุทธิต่อจันนี่พี่รู้ไหมมันอยู่ประมาณเท่าแค่ไหน
สูงสุดอยู่ที่7 กิโลครับ
สูงสุดนะ
ที่สวนผมตอนนี้
อ๋อ
ครับแต่ว่า
คือเราตั้งใจให้มันอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมหรือว่า
เปล่าครับ มันความสมบูรณ์ของต้นการดูแลการใส่ปุ๋ยทุกอย่างมันจะมีผลกับจันเหมือนกัน
อ๋อ
จันจะใหญ่ ก็ต่อเมื่อหนึ่งต้นอายุเกิน5 ปีขึ้นไป
ครับ
จันใหญ่ลูกใหญ่แล้วก็จะมีน้ำหนักที่มากขึ้น
อ๋อ
ถ้าน้ำต้นประมาณ7 ปีขึ้นไป5 ปีถึง7 ปีขึ้นไปเนี่ยน้ำหนักเขาจะอยู่ที่นู่นแหละจันหนึ่ง20 โลก็มี
จันละ20 กิโล
ครับ
โอ้โห <laughs> 2-3 เท่าของจันนี่เลยนะ
ครับ
โอ
เนี่ยทาง้เขาเนี่ยจะต้องใหญ่แบบนี้เลย
โอ
ทางเนี่ย้ ทางอันนี้ครับ
ครับครับ
ครับทางก้านช่อ
การช่อ
เขาจะต้องใหญ่ๆอย่างนี้เลยแบบเป็นแบนหนาๆก็อยู่ที่ตามความสมบูรณ์ของต้นแล้วก็
ครับ อ๋อ
ต้นจะต้องเวลาที่ออกจันใหญ่ๆมาเขาต้องรับน้ำหนักให้ได้
ครับ
ครับ แต่ถ้าถึงตอนนั้นเราก็ไม่ควรเอาจันไว้เยอะเพราะว่าไอ้ต้นก็จะรับน้ำหนักเยอะ
แล้วต้นหนึ่งต้นหนึ่งนี่มี จันกี่จันครับแต่ละจันหรือว่าเราต้องเรากำหนดไหม
มาตรฐา นก็คือ4 จันครับแต่ว่าโด
มาตรฐานคือสี่นะ
ยแบบเอาความสมบูรณ์จริงๆอ่ะ ต้นหนึ่งจะต้องมี9 จันถึง10 จันถึงจะกำลังสวย
อ๋อครับครับ
ครับของผมมีไม่กี่ต้น
คือเราเน้น คือมาตรฐานจริงๆคือ ต้องสี่ใช่ไหมต้องสี่ขึ้นใช่
ไม่ฮะคือของผมปีนี้มันถือว่าเป็นมาตรฐานของสวนไม่ได้ว่าอะไรจริงๆแล้วมันต้องมากกว่านั้นจริงๆแล้วมาตรฐานของแต่ละต้นเนี่ยจะต้องมี10จันขึ้นไปครับ
อ๋อ
ครับ บางสวนนะฮะโซนภาคกลางอ่ะก็คือมีถึง20 30จัน
เห็นก็ลงในยูทูบใหญ่มากต้นแต่ว่าต้นมันใหญ่สูงกว่านี้นะ
ครับ ครับ ครับ
ต้นแบบสูงเลย
เขา5 ปีขึ้นแล้วครับ
น่า
ครับ
จะอายุเยอะอยู่
เขา5 ปีขึ้นแล้วเดี๋ยวของผมเนี่ย ปีหน้าก็คาดการไว้ว่าหลังจากจบฤดูกาลแล้วก็จะบำรุงเขาเต็มที่ก็
อ๋อ
ปีหน้าก็น่าจะมีอย่างน้อยๆต้องมี10จันครับตอนนี้
อ๋อ
ก็คือจะได้ขายจริงเดือน 10
ไหนจัดลงฤดูคือยังไง
เนี่ย
โหเขียวเขียวเลยนะ
อันนี้คือผสมเกสรไปแล้วแล้วก็หลังจากนั้นเราก็แต่งผลเรียบร้อยแล้ว
โหคือนี่คือยังเขียวอยู่เลย
เนี่ย ครับพอแต่งผลเนี่ยมันก็จะห่าง
อ๋อครับ
พอห่างอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย พออายุเขา ไปเรื่อยๆลูกเขาจะเต็มช่องนี้พอดี
อ๋อนี่ละ
ครับนี่อันนี้คือจะเป็นเกรด A เกรดจัมโบ้เลยเนี่ย
นี่คือจะใหญ่เลยใช่ไหมเนี่ย
ครับอันนี้คือผมแต่งผลเรียบร้อยแล้วนี่คือเขาพร้อมที่จะใหญ่แน่นอน
อ๋อ อ๋อใช่ใช่เราต้องการที่จะแต่งให้มันเป็นงี้ใช่ไหม
ครับ ครับ เนี่ยแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนี่คือต้องการแบบพรี้เมียมเลย
ครับพี่ โอ
คือออกนอกฤดูอันนี้
ช้ากว่าเพื่อนเนาะยังเขียวอยู่เลย
ครับ มีอยู่40จันครับ
<laughs> โอ้40จัน
ครับที่ออกนอกฤดูอันที่ยังหลงๆเนี่ยคือเป็นจันนอกฤดูกาล
โอ้ อ๋อครับครับ
ครับประมาณเนี่ยสวยๆเลยฮะ
ภาพสวยเนาะ
จันนี้ถ้าหนักเต็มที่ก็คือจะอยู่ที่5 โลถึง6 โลครับ
นี่นะ อ๋อ
ที่ระวังหนาม
นี่ครับ ไม่เป็นไร
ครับเนี่ยฮะ มีเป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยครับ40จัน
ครับผม
สวยๆเลย
สวยเลยเนาะลืมถามเออพี่ ขายลืมไปแล้วเกือบเรียกคนทักถามเอ้ยไม่บอกราคาวะเอาเลยโอ้โหลืมไปพี่ขายยังไงพี่
ครับครับ ปีที่แล้วก็คือเราขายอยู่ที่ประมาณ350แต่ว่าเราก็เน้นแถมมือหนัก
ครับ
ปีนี้ด้วยที่ว่าสวนใหญ่ๆเขาแข่งขันกันเรื่องราคา
ใช่ครับ
คือพี่น้องในวงการเขาจะรู้กัน ก็คือเราทำให้ สวนเล็กๆอย่างเราก็มีผลกระทบด้วย
ครับ
แล้ว เราสภาพดินฟ้าอากาศ มีปัญหาฝนตกตลอดจนพื้นยังแฉะอยู่เลยเนี่ย
ใช่ใช่
ทำให้รสชาติมันไม่เข้มข้นเหมือนปีที่แล้วเหมือนทุกๆปี
อ๋อ
เราก็เลยตัดสินใจ ปีนี้ขายอยู่ที่กิโลละ200 บาท
200แค่นั้นเลยครับ
200นี่คือรวมทุกอย่างคือเราจะไม่ลดเกรดลงมาคือเราจะรวมแบบคละไซส์รวมทุกอย่าง
โอ้โห อ๋อครับ
ครับคือ ลูกคัด ลูกที่ร่วงอะไรนี่คือเราก็เก็บรายละเอียดทั้งหมดเพื่อที่ว่าคือมันลดลงมาปีที่จากปีที่แล้วมันก็ค่อนข้างเยอะอยู่
อืม ตอนนี้ที่สวนยังพอมีอยู่ใช่ไหม
มันจะ ที่สวนก็ยังพอมีเหลืออยู่
ยังพอมีแล้วขายออนไลน์ใช่ไหมพี่ หรือยัง
ออนไลน์ก็เยอะ
เดี๋ยวมีออนไลน์อยู่นะ
ออนไลน์ตอนนี้ก็เยอะครับแต่ว่าน่าจะ
เยอะนะ
ตัดสต็อก สิ้นเดือนนี้ ตัดเลย
พูดง่ายๆคือสิ้นเดือนนี้จะขาย
จบเลยครับ
จบเลยใช่ไหม
ครับเพราะว่ามีจองอย่างนี้จองนะที่เปิดโชว์ไว้นี่คือจอง
อ๋อ อ๋อครับครับคือโอ้โหจองเลยนั่นที่เห็นเปิดมาเหลืองอลามนะ
ครับ ครับที่เปิดนี่คือต้องการแบบว่าให้เจอแสงให้เยอะที่สุด
ครับลูกบอลลุ่มเลย
ครับ
อ๋อ
ตรงนู้นน่าจะเป็นลูกใหญ่ๆหน่อยมันจะมีต้นลูกใหญ่นะอยากให้เห็นพอดีไม่
ครับ มันหมด
หมด ลูกใหญ่อยากให้เห็นครับ
<laughs> โอ้นี่ก็เห็นด้วยก็ใหญ่แล้วครับผมว่ามันใหญ่แล้วที่ผมเห็นตะกี้
ครับ
มันใหญ่แล้วครับ
ลูกใหญ่อยากให้เห็น
จะมีใหญ่กว่านี้
ครับนี่อันนะ
คง โมโหลานแล้วมั้ง
แบบนี้พอใช้ได้ครับนี่อย่างนี้ลูกใหญ่ครับ
โอ้โหไหนลูกใหญ่เป็นยังไง นี่นะ เฮ้ยตัวอะไรตกใจหมดเลยเขียด
ปาดครับตะปาด
เขียดตะปาด <laughs> ตกใจ มายังไง
นี่ คือลูกใหญ่เนี่ยเดี๋ยว ไม่ค่อยได้เปิดไม่ค่อยทันครับนี่จะเป็นลูกร่วงเนี่ย
ลูกล่วง
อันนี้คือลูกที่สุกพี่ที่แบบงอมแล้วมันจะอร่อยมาก
โอ้นี่ครับโอ้เดี๋ยวนะจะมีดูนะครับพี่น้อง
ครับ ไม่มีฝาดเลยเราจะหวานละมุนละมุนเลยฮะ
เฮ้ย
ครับ
นี่นะครับ
ครับ
ดูนะ
มันจะนิ่ม
เฮ้ย
เหมาะที่จะเอาไปทำเป็นพวกสมูทตี้เอาไปปั่นครับ
ครับ
นี่แต่ถ้าคนสายคลีนจริงๆก็คือนี่เลยต้องลูกแบบนี้ บางคนเขาไม่รู้จักเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยลูกช้ำลูกเสียอะไรประมาณนี้คือไม่ใช่ครับ
เฮ้ย เฮ้ย
อินทผลัมนี่จะไม่มีคำว่าเสีย
ทำไมมันรสชาติไม่เหมือนที่ผมเคยกินมา
ครับ
แปลกว่ะ
อินทผลัมนี่คือจะไม่มีคำว่าเสียนะฮะเขาเรียกว่า
อร่อยมากเลย
พอแก่จัดเต็มที่เขาเรียกว่าสลายตัว
ครับ
เพราะว่าสารเทนนินเป็นหลัก ก็คือสารเทนนินก็คือความฝาดที่เราสัมผัส
อร่อยมากเลย
ครับ
ไม่ได้อวยนะคือ ทำไมมัน
ครับ
รสชาติมันไม่เหมือนที่เคยกินมา
นี่ฮะ ลูกใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับครับนี่คือลูกใหญ่นี่ครับ
ดูครับ
เกรด A
<laughs> มันใหญ่อย่างวะ
เกรด A แล้วยังมีใหญ่กว่านี้ก็คือจะต้อง
เด้อ มันชิดๆกันเหมือนองุ่นเลยนะนั่น
ครับ ครับ
ดูนะ
ครับ
โอ้โห
แล้วยังมีใหญ่กว่านี้มันก็ต้องเป็นแบบเขาเรียกว่าจัมโบ้ครับ
โอ้โห
ครับ มีทำได้อยู่ฮะมีทำได้อยู่ครับอย่างอันนี้ในจันนี่มันก็จะมีบ้างถ้าว่าเอาลูกออกมาวัด
โอ้โห
ไซส์มันก็มีบ้างแต่ว่า
มันแต่มันหวานแบบ ไม่รู้นะ มันรสชาติมัน อร่อยดี
อ้าวพี่กินแค่ลูกเดียวจะรู้ได้ยังไงพี่
อร่อยมากเลย รู้แล้วครับมันก็อร่อยนะที่ผมกินทุกวันเลยนะไม่ใช่หรอกเนี่ย
นี่ ลองดู ลองติดดูครับลองดูครับ
ดูครับสีก็ มันไม่เหลืองแบบที่เคยเห็นนะ
ครับอันนี้เหลืองทอง
มัน แต่ที่เคยเห็นมันเหลืองแบบยังไงไม่รู้
เหลืองเข้ม
นั่นแหละครับ อันนี้มันเหมือนแบบ อะไรนะเลดเด็กนัวนะครับเหมือนขายสีเดียวกันมันเลดเด็กนัวนั่นนะ
เด็กเล็ดนัว
นั่นแหละ
ครับ เด็กเล็ดนัวนี่คือสายพันธุ์แห้ง
เลดเด็กนัวคือ ชายบันแห้งครับนี่เนี่ยเหมือนลูกมันเหมือนครับเหลืองมาก
ครับ แต่เด็กเล็ดนัวเนี่ย ถ้าสีเหลือง ฝาด
ฝาดกินดูแล้วฝาดต้องสีออกเข้มๆอ่ะ
ต้องให้สีเหลืองกลายเป็นสีแดงครับ
ได้จอก็หวานเนี่ยหวานน้ำเหมือนที่มันอมมันแหละ
ครับ ครับ ครับ
<laughs> ดูเริ่มเลย ดูนะพี่
และเทคนิคก็คือ เวลาถ้าเกิดว่าขายให้ลูกค้า ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาเอาตอนเช้าเนี่ย ผมจะมี เทคนิคนิดนึงก็คือว่าช่วงเช้าลูกค้าจะเสียใจถ้าเกิดว่ามาตัด
อ้าวทำไมอ่ะ
รสชาติจะไม่เข้มข้นเหมือนตัดช่วงเวลานี้เลย
เพราะอะไรพี่
สารเทนนินที่มันวิ่งอยู่ในลูกนี่แหละ มัน ความหวานมันจะเข้ามาแทนที่ช่วงแบบเนี้ยแดดร้อนๆอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเอ้ยเพราะมันเป็นพืชในทวีปที่ร้อนใช่ไหม
ครับ ครับ
อ๋อใช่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 
และช่วงกลางคืนเขาก็เหมือนกับว่า เปลี่ยนกัน
หวาน
หวานมันก็จะจางลง
ครับ
สารเทนนินก็จะเหมือนกับสู้กัน <laughs> ก็
อ๋อ
เข้ามา
ในความรู้เลยเนี่ย
<laughs> ประมาณนี้ฮะประมาณนี้ครับ
โอ้เอามาตอนเช้าคือเตรียมตัวเสียใจเลยรอเลยใช่ไหม
คือมันจะเปื่อนๆหน่อยครับ ครับ คือจานเดียวกันนี่แหละจานเดียวกันตัดคนละเวลารสชาติก็เปลี่ยน
<laughs> อ๋อ
รสชาติจะไม่เหมือนกัน
เออ
นี่คือเทคนิคคือที่ว่าหลายๆสวนที่ยังตัดช่วงเช้าอยู่เงี้ยแล้วก็ยังสงสัยว่า
เพิ่งดูเลยนะเนี่ย
ทั้งที่อายุมันก็ได้แล้วเกินด้วยแต่ว่าทำไมมันยังมีรสฝาดในตอนเช้าสังเกตคือต้องสังเกตตรงนี้
ครับ อ๋อ ครับครับ เอาพี่ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยพี่เบอร์โทร
เบอร์โทรสวนนะฮะก็
ครับ
080
080
452
452
1295 ครับผมเอธนกรนะฮะ
1295 เอธนกร
ครับยินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับอินทผลัมฮะทุกๆเรื่อง
สวนอะไรนะ ครับ สวนอะไรนะครับสวน
สวนธัญชนกอินทผลัมครับ
ครับอยู่พิกัดอยู่
อยู่พิกัดก็คือบ้านหนองยาวครับ
หนองยาวนะ
เลยโรงเรียนบ้านหนองยาวมุ่งหน้ามาทางบ้านนานวลนะเลยโรงเรียนมานิดเดียว
จะ เลยโค้งมาจะเห็นป้ายเลยใช่ไหมป้าย
ครับผมประมาณนี้เลยฮะติดป้ายไว้
เลยโอเคครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับตรงที่เข้ามาเนี่ยจะลงรูปลงอะไรให้ดูนะครับ โอ้
ครับ
ได้ความรู้หลายอย่างนะครับผมโอ้
จริงๆมันนึกไม่ออกแต่ถ้ามีคำถามเราก็สามารถตอบได้
ใช่ใช่
อย่างเริ่มต้นปลูกยังไงเป็นยังอะไรแบบไหนเนี่ยคือถ้าเกิดว่าใครที่สนใจเนี่ยก็คือเรายินดีให้คำปรึกษาด้วยความเต็มใจครับ
ผม เออ ก็ค่อยมาปรึกษาเอาเนาะ เบอร์นี้เป็นไลน์เบอร์ไลน์ด้วยไหม
เบอร์ไลน์ด้วยครับ
ครับครับค่อยมาปรึกษานะครับถ้าใครอยากรู้อะไร
ครับ
เกี่ยวกับอินทผลัมครับผมรู้สึกว่าสวนพี่เขาก็ถือว่าสุดยอดครับลูกก็ใหญ่นะครับมาอยากรู้เป็นยังไงยังไงนะครับก็ โทรสอบถามดูครับเราก็มานำเสนอในจุดๆนี้นะครับให้ ชาว YouTube จะดูกันครับ
ใคร ปลูกมาเป็นรายได้เสริมหรือว่าปลูกเอาไว้กินอย่างเงี้ยฮะคืออยากรู้ขั้นตอนไหน ซื้อต้นที่ไหนซื้อหน่อที่ไหนอย่างเงี้ย
ครับ
อะไรประมาณนี้ก็มาปรึกษากันได้ครับ
ครับผม
ครับ
โอ้นั้นก็ขอบคุณนะครับพี่วันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็ พามาชมสวนนะครับอินทผลัมนะครับ อยู่หนองยาวนะครับผมครับก็ ในความรู้นิดๆน้อยๆนะครับถ้าอยากรู้อะไรก็ค่อย inbox นะครับในหรือโทรเข้ามาสอบถามให้ความรู้ อยู่ในเบอร์ที่ให้นะครับผมเป็นไลน์นะครับทักมาสอบถามนะครับ อยากรู้ความรู้อะไรก็ทักเข้ามาสอบถามแกใจดีนะครับผมนี่ครับสนใจซื้อก็โทรมาตามเบอร์โทรที่ลงนะครับผมนี่ครับ โอเคถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ไปเยอะๆนะครับ สำหรับสวนอินทผลัมอำเภอเดชของเรานะครับผม กดติดตามไปนะครับสำหรับคนเข้ามาดูใหม่กดกระดิ่งไว้ด้วยจะไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะนำเสนอในรูปแบบของคนอีสานออนไลน์ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบาย